สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสองสองนะครับผม อายุพระตอนนี้ก็สี่สิบสี่ปีนะครับผมก็ถือว่าเป็นของนะครับเก่าเลยนะครับผมที่ราคายังไม่แพงด้วยนะครับผม ก็เชิญเพื่อนๆพี่ๆมารับชมนะครับ องค์นี้มีซองเดิมด้วยนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนี่นะครับซองเดิม พระมีซองเดิมนะครับ คราวนี้มาดูกันที่องค์พระนะครับ ตัวองค์พระนะครับก็ เป็นเนื้อนะครับเขาเรียกว่าเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลกระไหลทองนะครับแล้วก็ลงยา พอลงยาเสร็จก็เคลือบเรซินเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ ก็หลายกรรมวิธีหลายขั้นตอนนะครับพระนี่ออกวัดช้างให้แน่นอนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าวิธีในการปลุกเสก มีเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายเลยนะครับ พระรุ่นนี้ถือว่าเป็นพระดีที่พิธีใหญ่นะครับผม ก็เป็นของดีที่ราคาไม่แพงนะครับ ดูขนาดกันสักนิดนึงนะครับผมเทียบขนาดให้เห็นแบบชัดเจนนะครับ ก็เป็นขนาดมาตรฐานนะครับพิมพ์หยดน้ำ หลายกรรมวิธีหลายขั้นตอนนะครับ ปั๊มพระเสร็จได้เนื้อทองแดงมานะครับ พอได้เนื้อทองแดงมาปุ๊บ ก็นำมาชุบนิกเกิลแล้วค่อยกระไหลทองนะครับการชุบนิกเกิลนี่ก็จะทำให้กระไหลทองติด แน่นขึ้นนะครับผมไม่หลุดร่อนง่ายนะครับ พอกระไหลทองเสร็จปุ๊บช่างก็จะทำการลงยานะครับ พอลงยาแดงเสร็จก็จะทำการเคลือบเรซินนะครับองค์นี้มีห่วงเดิมพร้อมนะครับ พร้อมซองเดิมด้วยนะครับแบบที่ให้ดูทีแรกนะครับ ก็เป็นหลวงปู่ทวดครึ่งองค์นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าครึ่งองค์นะครับผม อันนี้เป็นกระไหลทองนะครับพื้นนี่ก็จะเป็น ลงยาสีแดงนะครับ มียันคาถาหลวงปู่ทวดล้อมรอบนะครับผม นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา แล้วก็มีคำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ด้านล่างนี้นะครับ รอบข้างก็เป็นลายกระหนกนะครับ เหลืองๆนี่ก็เป็นเคลือบเรซินนะครับผมรอบๆนะครับ พระรุ่นนี้มีเก๊นะครับถึงแม้ว่าจะราคาไม่แพง ก็โปรดระมัดระวังในการเช่าหาด้วยแล้วกันนะครับผมศึกษาให้ดีนะครับ ด้านหลังเป็นรูปของท่านอาจารย์ทิมนะครับแต่ว่าพระรุ่นนี้นี่ไม่ทันท่านอาจารย์ทิมนะครับเป็นพระยุคกลางของวัดช้างให้นะครับยุคที่อาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกให้นะครับผม มีคำว่าอาจารย์ทิมนะครับพศสองห้าสองสองแล้วก็มียัน สี่ตัว ตรงนี้นะครับเคลือบ เต็มดีนะครับด้านหลัง มีซองเดิมนะครับ องค์นี้ผมก็เปิดไว้ไม่แพงนะครับ พร้อมซองเดิมนี่นะครับผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสนใจก็โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับ ราคานี้เอ่อพร้อมส่งด่วนให้นะครับผมแล้วก็ประกันแท้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ